ปัจจุบัน การสื่อสารข้ามภาษาและวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญ และทำให้โลกใกล้ชิดกันมากขึ้น สมาคมวิชาชีพนักแปลและล่ามแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมมาตรฐานการแปลและล่ามให้สูงขึ้น เพื่อรองรับความต้องการในภาครัฐภาคเอกชนและธุรกิจระหว่างประเทศ SEAProTI มีหลักสูตรที่หลากหลาย ที่ครอบคลุมทุกความต้องการของนักแปลและล่าม ได้แก่ หลักสูตรการแปลเอกสารจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเบื้องต้น ซึ่งเป็นหลักสูตรภาคบังคับของ SEAProTI ที่ใช้สำหรับอบรม เพื่อสอบขึ้นทะเบียนเป็นนักแปลรับรองของ SEAProTI ตามการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับสมาคม เพิ่มเติมหมวดที่ เก้า ข้อ สี่สิบหก ว่าด้วย นักแปลรับรองระดับหนึ่งหรือปวหนึ่ง ผู้รับรองการแปล หมวดที่ สิบ ข้อ สี่สิบเจ็ด ว่าด้วยตราประทับนักแปลและการแปลเอกสาร และข้อ สี่สิบแปด ว่าด้วยตราประทับรับรองคำแปลถูกต้อง หลักสูตรการแปลเอกสารจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเบื้องต้น ซึ่งเป็นหลักสูตรภาคบังคับของ SEAProTI ที่ใช้สำหรับอบรม เพื่อสอบขึ้นทะเบียนเป็นนักแปลรับรองของ SEAProTI ตามการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับสมาคม เพิ่มเติมหมวดที่ เก้า ข้อ สี่สิบหก ว่าด้วย นักแปลรับรองระดับ สอง และ สาม หรือปวสอง และ สาม ผู้รับรองการแปล หมวดที่ สิบ ข้อ สี่สิบเจ็ด ว่าด้วยตราประทับนักแปลและการแปลเอกสาร และข้อ สี่สิบแปด ว่าด้วยตราประทับรับรองคำแปลถูกต้อง หลักสูตรล่ามกฎหมายและการแพทย์ระดับกลาง ซึ่งเป็นหลักสูตรภาคบังคับของ SEAProTI ที่ใช้สำหรับอบรม เพื่อสอบขึ้นทะเบียนเป็นล่ามรับรองของ SEAProTI ตามการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับสมาคม เพิ่มเติมหมวดที่ เก้า ข้อ สี่สิบหก ว่าด้วย ล่ามรับรองระดับ สอง และ สาม หรือลวสอง และ สาม ผู้ที่จะขึ้นทะเบียน เป็นนักแปลรับรอง ผู้รับรองการแปล และล่ามรับรอง ของ SEAProTI จะต้องผ่านการอบรมในหลักสูตรภาคบังคับของ SEAProTI และสอบวัดระดับที่รับรองโดย SEAProTI และผ่านเกณฑ์การรับรองของ SEAProTI ที่สมาคมวิชาชีพกำหนดเท่านั้น นักแปลรับรอง และผู้รับรองการแปล ของ SEAProTI จะได้รับตราประทับนักแปล ใบอนุญาตนักแปลรับรอง บัตรวิชาชีพนักแปลรับรอง ให้เป็นผู้มีใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพนักแปลรับรอง และผู้รับรองการแปล และปฏิบัติหน้าที่นักแปลรับรอง และผู้รับรองการแปล ในนามสมาคมวิชาชีพนักแปลและล่ามแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ล่ามรับรองของ SEAProTI จะได้รับ ป้ายนักวิชาชีพของล่ามรับรอง ใบอนุญาตล่ามรับรอง และบัตรวิชาชีพล่ามรับรอง ให้เป็นผู้มีใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพล่ามรับรอง ปฏิบัติหน้าที่ล่ามรับรอง ในนามสมาคมวิชาชีพนักแปลและล่ามแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลักสูตรอื่นๆของ SEAProTI ที่ไม่ได้รับรองนักวิชาชีพ แต่ได้รับความนิยมโดยนักวิชาชีพในตลาด และคนทำงานที่อยู่หน้างานจริง ได้แก่ หลักสูตรล่ามประชุม หลักสูตรการแปลคำบรรยายใต้ภาพ ในภาพยนตร์หรือซีรีส์ หลักสูตรการแปลบทพากย์ หลักสูตรล่ามชุมชนหรือล่ามรับรองระดับหนึ่ง หลักสูตรการแปลเอกสารทรัพย์สินทางปัญญา หลักสูตรล่ามโรงพยาบาล หลักสูตรการแปลเอกสารเครื่องมือแพทย์ และอื่นๆ อีกมากมายที่ตอบโจทย์นักวิชาชีพ ฝึกอบรมและบรรยายโดยวิทยากรที่ได้รับการยอมรับ ในหมู่นักวิชาชีพหรือคนทำงานจริง SEAProTI มีหลักสูตรยอดนิยมอีกมากมาย ออกแบบโดย SEAProTI เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ พัฒนาศักยภาพของคนหน้างาน และความต้องการของตลาดทั่วโลกอย่างแท้จริง ติดต่อสอบถามหลักสูตรต่างๆ ของเราได้ที่ ซี เอส ดอท ซี โปร ที แอท จีเมล ดอท คอม หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โปร ที ดอท โอ อาร์ จี